สวัสดีชมรมคนขี้เมา วัยรุ่นคนไหนยังไม่ได้เอาขอเสียงหน่อยเว้ย ไหวหรือเปล่า
สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงก็มารีวิวหน่วยหนังกันอีกหนึ่งหน่วยนะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงตั้งอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งในตอนนี้ทาง ประเทศของเรานะครับ ก็เริ่มผ่อนปลนแล้วนะครับ ช่วงโควิด -19 นี้ก็มีการฉายหนังกลางแปลงได้แล้วในบางพื้นที่นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเวียงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งในอดีตเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วครับ แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ท่านที่อยู่ในนครพนมก็ดีมุกดาหารและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะติดต่อหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ ไปจัดฉายในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับเวียงภาพยนตร์นะครับ ในหน้างานปีนี้ก็มีหนังใหม่เก่านะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังจีนหนังไทยหนังฝรั่งอินเดียนะครับ ก็มีให้ เจ้าภาพเลือกกันหลากหลายนะครับ ซึ่งภาพประกอบในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของหน่วยเวียงภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องเราของเราได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ที่อยากจะชมเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ ก็ติดตามทางช่องทางเรามีหลายทางนะครับ ให้ติดตามกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok เพจ Facebook Twitter แล้วก็ LINE นะครับ ท่านเจ้าของหน่วยก็ดีนะครับ อยากจะให้ทางช่องเราโปรโมทหน่วยหนังของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะครับ ก็ทักไปที่เพจทาง Facebook นะครับ ส่งคลิปสั้นๆ แล้วก็ภาพประกอบบางส่วน แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ทางช่องเราจะทำมาลงให้กันฟรีๆเลยทีเดียวครับ เพื่อเป็นการโปรโมทหน่วยหนังกลางแปลงของท่านนะครับ สำหรับเรื่องราวของเวียงภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นหน่วยอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม